นี่ยั่ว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 นะฮะยำไข่ปลาหมึก
โชคดีนะลูกนะ ใช
แล้วนะครับ
่
นี่ฮะ
พี่เน
ถ้าชอบมะม่วงนะครับนี่โอ้ยเจ๊เล็กจัดให้แบบเพิ่มมะม่วงไม่ไม่เพิ่มเงินนะครับอันนี้
ว ไม่ต้อง
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้อยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ
ไม่เคยห่วง
นี่อ่ะ
ได้ลูก
เป็นบรรยากาศที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ นี่ให้ดู
ปลาร้าปูม้า
นี่นะหมึกไข่กับไข่หมึกนะครับแบบโอ้โหแบบ
แป๊บนะคะ
นี่นะให้ดูใกล้ๆนี่แบบทะลักทะลักเลยนะครับอืม
มาลูกเปิดอันนี้ให้แม่
นี่ไข่แดงยั่วๆนะครับ
แป๊บนะคะ ถึงคิวเราเยอะเรารีบใส่ใจเลยค่ะ อ่าที่ลูกมาอันนั้นของพี่น็อตนะลูกจ๋า อันนี้น้องชายลูก เจ็ดสิบบาท ลูกหยิบข้าวโพดในตะกร้าสีขาวมาใส่ไอ้นี่ให้แม่ สุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวข้าวโพดที่สำรองหมดคือหมดแล้วค่ะ เพราะวันนี้มาขายตั้งแต่ยังไม่บ่ายสอง อืม ลูกทำดีไม่เอาโต๊ะแม่กระดกนะ เพราะว่ามันนี่ค่อยๆนะ
นี่น้อยหนามาเติมของนะครับตอนนี้
อือหือ เพราะตั้งแต่ขายมาร้านไม่เคยฟั่มนะ
นี่นะครับ ข้าวโพดนะครับในข้าวโพดข้าวโพด
งง อ่าพี่จุไหน ใช่พี่จุที่ แยกน้ำประจำอ่ะพี่จุที่ทำงานนะ โอเค อืม
รับอะไรกันไหมคะแวะกันก่อนเลยจ้า
เห็นแล้วนะคะคุณโบห้านาทีต้องได้นะคะ หลังจากพูดเลยนะคะ น้องชายเสร็จแล้วนะลูกนะ
ส้มตำปูม้านะครับ
ปลาร้าค่ะพี่เอ
ปลาร้า ส้มตำปูม้าปลาร้านะครับ
พี่น็อต
ส้มตำปลาร้าปูม้า
อันนี้น้องพาย
<laughs> เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาท
จ้ะ พี่โบคะวันนี้ปูม้าตัวไม่ใหญ่นะคะ เราขอแจ้งไว้ก่อน เรือออกไม่ค่อยได้เลย น้องพายเพื่อนน้อยหนาเหรอลูก แม่แถมประกอบให้ลูกถุงนะลูกนะ พี่โบขอโทษว่าปูม้าวันนี้ตัวไม่ใหญ่นะจ๊ะ ปกติตัวน่าทานมาก แจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวประกอบให้อย่างลูก นาของพี่โบรับทราบว่าสองร้อยนะลูกจ๋า อุ้ย
โอ้ยหล่นจับภาพไม่ทัน
เฮียเฮีย
<laughs> หลุดมือหลุดมือ
หล่น
เนี่ยปูสดๆอะไรดิ้นหลุดมือเมื่อกี้
ไอ้นกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้อยหน่าดูแลสิลูก เข้าเวรเหรอ ลูกค้า
ครับ
อยู่โรงพยาบาลต้องจะเข้าเวรแล้วจะคิดถึงเราเสมอ
อ๋อ
พี่วางไว้ได้เลย
นี่เอาไปทานก่อนเข้าเวรนะครับ
จ้ะ
พี่นกอะไรบ้าง
รับมุกไม่ทันหรอ
<laughs>
ไม่มี
สักครู่นะคะ ขอโทษนะคะนิดนึงลูก ใกล้ๆเลยติดกล้องเลย
ครับ นี่ให้ดูไข่ปลาหมึก
จ้าหัวหิน
อืม
ลูกเอาไว้ล่ะลูกใส่หัวหินไว้นะลูกนะ เดี๋ยวให้น้องดูแลให้ สักครู่นะคะ
ยั่ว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 นะยำไข่ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกไข่ทะลักนะหมึกหมึกไข่ทะลักโอ้โห <laughs> นี่
ตัวไม่ใหญ่นะร้อยเดียว
เนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบแน่นๆเลยนะแน่นถุงแน่นถุง
เจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบ
ทุ่มครึ่งอะค่ะ ของพี่หลังหัวนะเป็นเขียนราคาเลย
ได้ลูกจ๋า
ไปเลยนะ
จ๋าลูก
ใส่ปลาร้าด้วย
ดูแลพี่โบนะลูกจ๋า จ๋าที่ละหนึ่งร้อยค่ะ นะคะ อ๋อหัวหิน ไม่นะ
ใช่แล้วก็มีแยกน้ำแยก
กี่ใบอะหัวหินนะ
อะไรนะ
แค่นี้โอเค
เขาช่วยไปได้ไหมคะพี่
ไม่เป็นไรหรอก ทำงานเป็นทีม สองคนไม่เวียนหัว โชคดีค่ะ น่าจะเผื่อการรอคิว โทรมาเราก็ค่อยๆดูแลให้เหมือนกันหรือมาหน้าร้าน อันนี้ที่ต้องโรงพยาบาลแม่ค่ะ ไหนที่ใส่หมวกอยู่ไหน ลูก เด็ดพอดีโอเค พี่น้องแป๊บนะคะขอเรียบเรียงหน่อย อันนี้คุณจีเหรอคะโอเคขอให้ทราบใครเป็นใคร เห็นแล้วทั้งหมด พี่นกเดี๋ยวอ่านช่วงว่าง มีอ่าน แป๊บนะคะ
ตำปูปลาร้าไม่เปรี้ยวนะฮะ
อืม สักครู่นะคะเดี๋ยวจะรีบใส่ใจทั้งหมดเลย ไม่มีใครรู้หรอกว่าหนูทำใครเป็นใคร อืม คุณจี ปูม้ากุ้งสด
น่าจะ
คุณจีคะใส่ทั้งข้าวโพดมะม่วงเลยไหมคะจ้ะ
ที่อยู่ร้านเกี๊ยวเพิ่มอย่าง
รับทราบ
มีเมนูหน้าร้านเลยนะคะ
จ๋าบ้านคุณจีมีประกอบด้วยใช่ไหมคะคุณจีแปดสิบบาทเลยจ้า เอ่อน้อยหน่าพี่ที่ส้มตำมาหรือยังจ้ะลูก แม่อ่าปูม้ากุ้งสดประกอบคุณจี ครับผม
เคยกินเป็นร้อยเลย
ห้ามพูดอะไรอีกแล้วนะน้อยหน่า
ปูม้ากุ้งสดข้าวโพดนะครับอืม
ร้านเราหอยแครงหนึ่งอย่างก็เจ็ดสมมติว่าผสมข้าวสดก็เจ็ดสิบบาทสองอย่าง หอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมราคาพิเศษขายมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมหนึ่งร้อยบาท อันนี้ คืออย่างนี้ค่ะพี่ทำไมเรามีกินมีใช้ไหมคะ เรากินน้อยกินนานอาศัยความบ้าที่ยำๆแบบนี้แหละค่ะ เจ้าน้ำนุ่มนิดนิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้เงิน ใช่แล้วปลากรอบหนึ่งถุง อันนี้ปูปลาร้า โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ ขยันหน่อยเดี๋ยวก็ได้ตังค์ ใส่ถุงนะลูก มามัดเลยสามห้านี่พี่ใส่หมวกที่มือห้าสิบบาท
เจ๊ขอถั่วพูสองอันนะ
เอาเลยค่ะกุ้งแห้งกระถั่วไหมลูก
ไปกินกับไอ้นั่น
กุ้งแห้งเอาไหมลูก
กินกับแกง
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่ลูกฟังเดี๋ยวไว้ให้เจ้าอื่นนะไม่ใช่ปัญหา
อ๋อเอาครับ
นะไม่เป็นไร ลูกฟังเจ๊เล็กไม่ซีเรียส นะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามีรายการยำเดี๋ยวเรายำได้ อย่าไปซีเรียส
สามสิบห้าบาทค่ะ
วันนี้ไม่เปรี้ยวสัญญาจ้ะ มีอะไรบอกได้หมดที่ลูกค้าบอกก็เพราะลูกค้ารักเรา ลูกค้ามาติมีทำไมจะไม่มี แตงกวาถั่วพูถั่วมะเอาอะไรอะ เอาอะไรเอาเลยแหม เอาเลยเดี๋ยวนะแป๊บนะคะ ถั่วได้โอเค อ่าพี่ใส่หมวกห้าสิบบาทลูก ไป แป๊บนะคะ
เนี่ยมีถุง
เดี๋ยวแป๊บนะจ๊ะนี่เอาให้สะอาดสะอาด พี่นิวร้านเจี๊ยบเพิ่มเอานี้ดีกว่าค่ะ จะดูสะอาดอ่ะ จ้า
นี่อันนี้ลูกค้าขอเอาไปแก้มนะเอาไป
แป๊บเดียว
เอาไปแก้มกินกับยำนะครับ
แป๊บนะคะ ขอทำ ขอทำคุณนิวประมาณหกรายการแล้วก็หัวหินแล้วมาคุณโฟ คุณบิวนะคะ อ่าได้ยินที่แม่เอ่ยจ้า อืม เห็นไหม วันนี้ปูม้าไม่ค่อยแน่นหรอกเราไม่ค่อยมีตัวใหญ่ด้วยนะคะพี่นิว มีอะไรเดี๋ยวจะถัวเฉลี่ยให้ อ่าเวลารับออเดอร์หน้าร้านปูม้าคือหมดคุณ ปูม้าหมดนะรับทราบกับแม่นะ ไม่แน่น ดูโค้กให้แม่แก้วเลย พี่นกแป๊บนะคะ แป๊บนะคะ กุ้งสดแล้ววันนี้ไม่ได้ขับรถไปอาบน้ำกันเหรอ ไปแล้ว ถุงซื้ออะไรคะ ปลาก่อน ระวังมีดนะให้เลย
ครับ เจ๊เล็กตามสบายเลยผมระวังเองครับ
จ้า น้อยน่ะยำปลากรอบของพี่นิว ที่เพิ่ม
ครับ กลับเช้าเลย แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามา
จ้ะโชคดีนะลูกไม่ได้คุยกันเลย
เอ้ายังไม่ได้คุยกันเลย
จ้า
อ๋อครับ
โชคดีนะลูกนะ ได้สิลูกได้ค่ะ จะเอาอะไรมานะ เจ้านี้จำได้ไหมที่ทานมะม่วงเยอะๆแล้วเราแถมให้เราไม่ได้คิดเงิน
อ๋อ อันนี้เจ้าที่พิเศษมะม่วงมาอีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้วใช่
นี่นะ นี่
พี่เน
ลูกค้าชอบมะม่วงนะครับนี่โอ้ยเจ๊เล็กจัดให้แบบ
ว เจ็ดสิบบาทลูกค้าชอบทานมะม่วง
เนี่ยเจ็ดสิบบาท เพิ่มมะม่วงไม่ไม่เพิ่มเงินนะครับ อันนี้
ไม่ต้อง ค่ะประจำกันจะไปเอาอะไรอ่ะ
นี่นะครับ
เอานะเอาแต่อย่าไปเอาเยอะ
<laughs>
สนุกนะพี่เอกนะ
ครับ วันนี้ยำมันมาก
วันนี้ได้ไปสักร้อยคลิปยัง
ใกล้แล้ว
ถ้าท่านใดเจอคลิปเก่าๆของคุณเอกก็อย่าว่ากันนะคะคุณเอกไม่ใช่คนประจวบนะคะที่จะมาถ่ายทุกวันได้การที่จะตุนคลิปก็ไม่แปลกอะค่ะคุณเอกขับมานี่ไม่ได้น้ำมันฟรีนะคะ
<laughs> ครับ
ช่วยกัน
ครับ ขอบคุณครับ เพราะว่า
ค่ะ
มาเราก็จะเก็บหลายๆคลิปนะ แล้วก็จะเป็นหลายๆช่วงหลายๆตอนนะครับ
ใช่ค่ะเราต้องเข้าใจคุณเอกหน่อย
มะม่วงปลากรอบ มีปลาร้าด้วย ข้าวโพดปลากรอบ
มารวมทั้งหมดหรือเปล่าลูก มีก้นครก
อันนี้อันนี้พริกก้นครกนะครับ
อ่ะ จ้ะเลยครกเดียวเสร็จแล้วนะคะพี่เนวอ่ะ
นี่
เออ
พริกก้นครก
ดูแล มา จ๋า ก็ อ๋อมาละใช่จ้ะก็มีอันพิเศษของพี่เนวมีอยู่ถุงโอเค
นี่เป็น
พี่เนวกลัวหนูให้พิเศษเหรอ
<laughs> อันนี้เป็นม้าล้านะครับนี่มะม่วงปกตินะลูกค้าบอก
อ๋อ จ้า จ้าใช่เพราะพี่เนวแบบเกรงใจอะไรอ่ะเราจะ แถมพิเศษให้ จ้าพี่ เออ เออ เสร็จแล้ว
นี่
พี่เนวหนูว่าพอมันไม่ยุ่งจัดมากอ่ะหนูเอามะนาวมาบีบเพิ่มอีกมันก็โคตรหอมเนาะ แต่เรื่องของเรื่องพอคนเยอะๆมันไม่มีปัญญา แต่ของเราอะมันมะนาวคั้นเองหมดแล้ว ดูแลมันนะพี่เอก
มันมากครับวันนี้
งานเอา
อือหือ
หัวหินอยู่ไหนน้อยนะ
วันนี้เจ๊เล็กยำมันมากนะมันทุกคลิปเลยนะครับ
คุณโฟอยู่ไหนคะ เดี๋ยว
ตั้งแต่
คุณโฟก่อนหัวหินเหรอโอเคโอเค
อ่าตั้งแต่เปิด อ่า
แล้วก็คุณบิวนะคะ
เปิดครกเลยนะครับแต่คลิปเปิดครกนะลงแล้วนะครับตรงนี้
คุณบิวอยู่ไหนเอ่ย
ชมย้อนหลังได้นะครับ
โอ้ บินมีไม่เยอะหรอมีแค่นี้แต่ว่าถุงนี้ใหญ่
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก
อ๋อของหนูข้าวโพดกระสอบอะเหรอโทษนะลูกนะ
Channel เราด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ปักหลัก Channel ก็มีคลิปเจ๊เล็กอ่าเยอะเลยนะครับในช่องนะครับ
หยิบถุงมือและของลูก
ก็จะถ่าย แล้วก็ลงคลิปเจ๊เล็กให้ได้ชมเป็นประจำนะครับยังไงฝาก
สักครู่เดียวนะคะ พี่เนวชอบดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ที่เรียกหาเนี่ยนะคะจะดูจะแลทั้งหมดจะดูว่า
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ที่หาไม่ได้แล้ว
ไปเดียวก็ต้องเดิน